ครับนี่แหละครับ วันนี้เรามายิงปลาที่คลอง ข้างไฟเตาอุชินะครับนี่ที่เลยดูโฮมมาถนนบางนาตราดนี้นะครับ เนี่ยครับ สายสวยเลยนะครับ ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ ปลาโอ้ตีหน้าเลย ใหญ่มากหนังกระติกนะครับวันนี้เราหนังกระติกอย่างเดียวนะครับวันนี้ ยิงปืนไม่ได้ครับเจ็บแขนยังไม่หายเลยขึ้นสายเพลิน เอาครับ ตามชมครับ ว่าเราจะมีผลงานขนาดไหน ตามต่อเลยครับลุ้นๆกัน ว่ามันจะมีไซส์สวยๆมาหรือเปล่า เสียงเดียวครับวันนี้ลมแรงมากเลยครับ ถ้าไม่ลมก็โอเคครับ ตามเลยครับ ลุ้นๆมาลุ้นกันครับ นะนะทุกคน ลุ้นกันยัง พอสมควรแล้วครับว่าเราจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหน ตามเลยครับ สายสวยๆมาอีกแล้วนะครับ อย่างนี้ครับ ปลาเริ่มลงลึกแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้ว นี่นะครับ สายสวยๆเลยนะครับ สายสวยเยอะครับยิงไม่โดนเยอะครับ ปลาเริ่มลงลึก ยิงยากครับ เอาครับว่าเราจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหน ลุ้นต่อครับ เอาครับสายสวยมาอีกแล้วครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ ยิงเข้าหัวนอกเลยครับ ปลาล่องลึกครับเห็นเงาเงาขาวๆก็ยิงเลยนะครับ อันนี้ นี่ครับ ตอนเช้าเช้าปลาลอยเยอะมากเลยนะครับ เห็นลุงเขาบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาแต่เช้าเลย น่าจะได้ยิงไซส์สวยๆเยอะครับ นี่ครับ ลุ้นต่อครับ วันนี้เราจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหน ตามชมครับ ใส่ที่สวยมาแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ที่สวยเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ที่สวยเลยนะครับ อืมครับ สวยๆเลยนะครับ เอาขึ้นมานะครับ อืม แดงครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ หนังสติ๊กยิงนะครับนี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ปลามันล่องครับแต่มันตัวเล็กครับ ต้องเฝ้าตัวใหญ่นะครับ เฮ้ยมีตัวใหญ่ ตามต่อครับ
เอา
สวัสดีครับวันนี้มาส่งงานหนังสติ๊กนะครับ หนังสติ๊กตัวนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูเดี๋ยวก่อน
ยิงจนสายขาดเลยนะครับ สายขาดเลยนะ
พ่อพ่อพ่อ
ยิงไม่ค่อยโดนหรอกครับ
เอาเห็นไหมมันขึ้นมาน่ะ
มีผลงาน โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ใช้สวยๆอยู่ครับ
เอา
ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะวันนี้
พอไปหมุนขึ้นมันไม่ขึ้นหรอก
ใช้สวยๆเลยนะครับนี่ครับ ผลงานโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับวันนี้ ปืนพักไว้ก่อนครับปืน เจ็บแขนหมดแล้วขึ้นสายปืน ขึ้นยากครับ สายแข็ง ส่งผลงานก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ